ที่จะ นำเราในการเฝ้าเดี่ยวแบบเสา สาม แอล ในเช้าวันนี้ ขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์ฉลองรับในการที่จะนำเราเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ขอมอบเวลาเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่น้อยนะครับพี่น้อยดำเนินรายการได้ดียอดเยี่ยมนะครับก่อนอื่นสวัสดีท่านอาจารย์ไสว อาจารย์เชิดเกียรติพี่น้อยและพี่น้อง ผู้ได้รับพระพรทุกท่านครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในเช้าวันนี้และขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอธิษฐานของพี่น้องนะครับ พระวจนะในวันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่ อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบหกครับ หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบหก ได้กล่าวว่า เป็นการสองฝักสองฝ่ายฝ่ายหญิงที่ไม่มีสามี และสาวพรหมจารีนั้นก็สารวนในการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ทั้งกายและจิตใจ แต่หญิงที่มีสามีแล้วก็สารวนในงานของโลกนี้เพื่อจะทำสิ่งซึ่งเป็นที่พอใจของสามี ข้าพเจ้าว่าอย่างนี้ ก็เพื่อประโยชน์ของท่าน ไม่ใช่เอาบ่วงบาตร ของท่านแต่เพื่อความเป็นระเบียบให้ท่านปฏิบัติองค์พระเจ้าโดยปราศจาก ใจสองฝักสองฝ่าย แต่ถ้าชายใด มีคู่หมั้นเป็น สาวพรหมจารีและรู้สึกว่าตนจะปฏิบัติต่อคู่หมั้นอย่างสมควรไม่ได้มีความรักร้อนแรง และต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้เขาทำตามปรารถนาคือให้เขาแต่งงานเสียไม่มีความผิดอันใดเราอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เปิดเผย ความล้ำลึก ขอพระองค์สอนข้าพระองค์ทั้งหลายในการเฝ้าเดี่ยว ในเช้าวันนี้ ที่เราจะ ประยุกต์ใช้เอาพระวจนะนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ เกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติยศ แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสำแดงและสอนแต่ละคนแต่ละคน พูดคุยกับเราทั้งหลายทุกคนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะสอนเราที่จะสำแดงถึงความล้ำลึกแห่งพระวจนะคำของพระองค์นี้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราจึงยกย่องเราจึงสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับ สถานการณ์ตอนนี้ ในคศห้าสิบห้าเป็นสถานการณ์ที่ พิเศษ ถ้าเราย้อนกลับไปที่ข้อยี่สิบหกข้อยี่สิบหกบอกว่าเพราะเหตุความยากลำบาก ที่จะมาถึงอยู่ในเวลานี้ ข้าพเจ้าเห็นว่า ทุกคนควรจะอยู่อย่างที่เขา เป็นอยู่เดี๋ยวนี้หมายถึงว่าอะไรหมายถึงการข่มเหงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นของซีซ่าเนโร ซึ่งจะมีการข่มเหงและแม้กระทั่งอาจารย์เปาโลเองท่านถูกประหารชีวิตในช่วงเวลาต่อจากนี้เพราะฉะนั้น พระวจนะตอนนี้จึงบอกว่า ในข้อที่ยี่สิบแปดนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปใน ข้อที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบเจ็ดนะครับข้อยี่สิบเจ็ดว่า ท่านมีภรรยาแล้วหรือ อย่าหาช่อง ที่จะทิ้งภรรยา ครับแล้วก็ท่านที่เป็นคนตัวเปล่าเหรออย่าหาภรรยาเลยหมายถึงว่า เป็นสถานการณ์ที่จะมีความ ยาก ลำบากที่สุดเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย ให้อยู่ในสถานะที่เป็นอยู่คือถ้าเป็นโสด ก็ เวลานี้ไม่ไม่ต้องยังไม่ต้องมีภรรยาหรือว่าถ้ามีภรรยามีครอบครัวแล้วก็รักษาครอบครัวไว้เพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คงไม่ใช่เวลาที่ที่ เราจะอยู่อย่างสุขสบายแล้วแต่ว่าการข่มเหงที่ยิ่งใหญ่การถูกประหารชีวิต การถูกจับขังคุกโดยซีซ่าเนโรกำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่สุดเลยก็คือเผชิญกับการข่มเหงนี้ และทุกคนจะต้องผ่านให้ได้ และแม้กระทั่งอาจารย์เปาโลท่านท่านถูกประหารชีวิตในเวลานี้ โดยคำสั่งของซีซ่าเนโรนี่คือสถานการณ์เบื้องหลังของ ของพระวจนะตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พระวจนะตรงนี้ก็กล่าวก็คือว่า ในข้อที่ สามสิบแปดนะครับเหตุฉะนั้นคนคนใดที่แต่งงานกับคู่หมั้นของตนก็ทำดีอยู่ แต่ผู้ที่ไม่แต่งงาน ก็ทำดีกว่าหมายถึงในสถานการณ์พิเศษแบบนี้การข่มเหง ที่สุด ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ผู้ไม่แต่งงานผู้ที่เป็นโสดดีกว่าแต่พี่น้องสิ่งที่น่าสนใจก็คือ พระวจนะไม่ได้บอกว่า ให้เราเป็นโสดให้เราห้าม เด็ดขาด การแต่งงานเป็นบาปห้ามแต่งงานทุกคนที่เชื่อพระเจ้าจะต้องเป็นโสด พระวจนะก็ไม่ได้บอกแบบนั้นแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นถ้าหากว่าเป็นโสดดีกว่าอันนี้อันนี้คือความหมายเพราะฉะนั้น เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เมื่อเนื้อเรื่องเป็นแบบนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า วันนี้ครับในข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบหกผมตั้งชื่อเรื่องว่าโสดหรือ แต่งงานดี ชื่อเรื่องวันนี้ครับโสดหรือ แต่งงานดี ประการที่หนึ่ง ดีทั้งสองถ้าไม่สองฝักสองฝ่าย แต่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่สองครับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ประการที่สองครับโสดหรือแต่งงานดี ประการที่สองคือดีทั้งสองถ้าบริสุทธิ์ทั้ง กายแล้วก็จิตใจ ประการที่สาม โสดหรือแต่งงานดี คำตอบคือ ประการที่สามครับดีทั้งสอง ถ้ามีระบบระเบียบ ในการรับใช้ที่สำคัญคือจะต้องมีระบบระเบียบในการรับใช้ต่างหาก ประการที่สี่ครับโสดหรือแต่งงานดี คำตอบคือดีทั้งสองถ้าถูกต้องตามน้ำพระทัยและไม่ผิดเรื่องเพศครับนี่คือจะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นพระวจนะที่ได้พูดถึงในวันนี้ครับในข้อที่สามสิบสี่ ถึงสามสิบหก เราจะมาดูประการที่หนึ่งครับประการที่หนึ่งในชื่อเรื่องโสดหรือแต่งงานดีประการที่หนึ่งก็คือดีทั้งสองถ้าไม่สอง ฝักสองฝ่ายแต่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งข้อที่สามสิบสี่ขึ้นต้นมาบอกว่า เป็นการสองฝักสองฝ่ายพี่น้องครับ พระวจนะไม่ต้องการให้เรา เป็น สองฝักสองฝ่ายสองฝักสองฝ่ายหมายถึงอะไรเรามาดูตรงนี้ฝ่ายหญิงที่ไม่มีสามีหมายถึงคนคนโสด และสาวพรหมจารีนั้น ก็สารวนในการงานของ องค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงคนโสด จะมีเวลาในการรับใช้ พระเจ้ามากกว่าในการที่เขาสามารถจดจ่อที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าในการในการรับใช้ นะครับเพื่อจะให้เป็นคนบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ แต่หญิงที่มีสามีแล้วก็สารวนในการงานของโลกนี้เพื่อจะทำให้เป็นที่พอใจของ สามีแต่ พระวจนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นโสดเรา เราห้ามแต่งงานโดยเด็ดขาดแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่า จะเป็นโสด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้เราสองฝัก สองฝ่ายอย่าให้เราให้มีสิ่งใดที่สำคัญกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า จุดที่เราควรจะเป็นก็คือไม่ว่าเราแต่งงานหรือว่าเราเป็นเป็นโสดก็ดีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะให้องค์พระผู้เป็นเจ้าการที่เราจะให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเป็นที่หนึ่งในครอบครัวของเราและไม่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาแบ่งแยกเราออกจากการที่เรารับใช้พระเจ้าจากการที่เราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งพระเจ้าเป็นที่สุดพระเจ้าคือสุดยอดที่สุด number one ในชีวิตของเราโดยเด็ดขาดอันนี้คือความหมายเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือดีทั้งสอง ถ้าไม่สองฝักสองฝ่ายห้ามสองฝักสองฝ่าย ห้ามให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความสำคัญมากกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เราจะให้องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราจะให้พระวจนะคำเราจะให้การรับใช้เราจะให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นที่หนึ่งและมีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเราอันนี้คือคำตอบว่าจะโสดหรือว่าแต่งงานดีครับประการที่หนึ่ง ประการที่สองโสดหรือแต่งงานดี ประการที่สองก็คือ ดีทั้งสอง ถ้าบริสุทธิ์ทั้งกายและใจข้อที่สามสิบสี่ตรงกลางๆบอกว่า เพื่อจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ ทั้ง กายและใจหมายถึงว่า เราจะต้องเป็นคนที่ บริสุทธิ์ ทั้งกายและ จิตใจหมายถึง ถ้ามีครอบครัวก็บริสุทธิ์ ถ้าเป็นโสดก็บริสุทธิ์ทั้งกายแล้วก็จิตใจหมายถึงให้เราทำดีที่สุดครับ เราทำดีที่สุดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเรารับใช้องค์พระเจ้าแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ทำดีในครอบครัวกับลูกกับภรรยาให้เราบริสุทธิ์ แล้วก็ในขณะเดียวกันคนที่เป็นโสดก็ต้อง บริสุทธิ์ทั้งกายและและใจรักษาชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเพศให้มีความบริสุทธิ์ทั้งกายแล้วก็จิตใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโสดหรือว่าแต่งงานดีสรุปก็คือดีทั้งสอง ถ้าเราสามารถที่จะ รักษาความบริสุทธิ์ได้ทั้งกายแล้วก็ จิตใจของเราให้ชีวิตของเราผูกพันอยู่กับพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งให้เราบริสุทธิ์ทั้งกายแล้วก็จิตใจไม่ว่าเราจะแต่งงานหรือเป็นโสดก็ดีทั้งนั้นถ้าหากว่าเราสามารถรักษาชีวิตความบริสุทธิ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับนี่คือประการที่สองประการที่สามโสดหรือแต่งงานดีประการที่สามคือดีทั้งสอง ถ้ามีระบบระเบียบในการรับใช้ นี่คือ ประการที่สามครับ ข้อที่ สามสิบห้าบอกว่า ข้าพเจ้าว่าอย่างนี้ก็เพื่อประโยชน์ ของท่าน พระวจนะเพื่อประโยชน์ของเราทั้งหลาย ทุกคน ไม่ใช่เอาบ่วงบาทของท่าน ไม่ใช่ เพื่อให้เป็นปัญหาหรือว่าเป็นภาระ กับเราแต่อะไรครับ ประโยคต่อมา เพื่อความเป็นระเบียบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็จะต้องมีความเป็นระบบระเบียบ ในการรับใช้ฮะ แต่เพื่อความเป็นระเบียบให้ท่านปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยปราศจากใจสองฝักสองฝ่ายแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่ามีใจสองฝักสองฝ่ายด้วยการที่เราจะมีระเบียบในการรับใช้มีระเบียบวินัยชีวิตของเรา ในการที่เราจะทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จทั้งคนโสดแล้วก็คนแต่งงานจะต้องมีระเบียบ มี วินัยมีการเข้มงวด กับ ตัวเองเหมือนที่อาจารย์เชื่อเกียรติท่านบอกว่าไม่ใช่รับพระคุณอย่างเดียวจะจะต้องมีระบบระเบียบมี วินัยมีความสม่ำเสมอกับตัวเองด้วยนะครับให้ท่านปฏิบัติองค์พระเจ้าอ่ะ เป็นระบบระเบียบในการรับใช้ในการทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จทั้งคนที่โสดแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วนี่คือประการที่สาม ประการที่สี่โสดหรือ แต่งงานดี ดีทั้งสองถ้าถูกต้องตามน้ำพระทัยและไม่ผิดเรื่องเพศข้อสามสิบหกครับ แต่ถ้าชายใดมีคู่หมั้นเป็นสาวพรหมจารี และรู้สึกว่าตนปฏิบัติต่อคู่หมั้นอย่างสมควรไม่ได้มีความรักร้อนแรงและต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้เขาทำตามใจปรารถนา คือให้เขาแต่งงานเสียไม่มีความผิดอันใดพี่น้องครับสังเกตนะครับ ให้เขาแต่งงานเสีย ไม่มีความผิดอันใดแสดงว่าการแต่งงาน ไม่ใช่ความผิดเหมือนที่ผม อธิบายตอนแรก พระวจนะไม่ได้บอกห้ามการแต่งงานพระวจนะไม่ไม่ได้บอกว่าการแต่งงาน เป็นความผิด แต่สิ่งที่ ถูกต้องก็คือ ต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดเรื่องเพศ ถ้าเป็นคนโสดก็ ไม่ผิดเรื่องเพศ โดยการที่ให้เขาแต่งงานให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานมีภรรยาแล้ว ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนที่ผมพูดตอนแรกครับ ท่านที่มีภรรยาแล้วหรืออย่าหาช่องที่จะทิ้งภรรยาเลย ครับเพราะฉะนั้น จึงสรุปได้ว่าทั้งการเป็นโสดและการแต่งงานนี้ เป็นสิ่งที่ดีทั้งทั้งทั้งสองอย่างและในข้อนี้ในข้อที่สี่ถ้าถูกต้องครับการเป็นโสดหรือว่าการแต่งงานถ้าถูกต้องตามน้ำพระทัยเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งการเป็นโสดแล้วก็ การแต่งงานแต่ที่สำคัญก็คืออย่าผิดเรื่องเพศอย่าผิดจากน้ำพระทัยของพระเจ้าอันนี้คือเนื้อหา ทั้งหมดในวันนี้ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหกในชื่อเรื่องโสดหรือแต่งงานดีถ้าเราทำเป็น สาม แอล ครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่ง ดีทั้งสอง ถ้าไม่สองฝักสองฝ่าย แต่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง แอล หนึ่ง ข้อสอง ดีทั้งสอง ถ้าบริสุทธิ์ ทั้ง กายและใจ แอล หนึ่งข้อสาม ดีทั้งสองถ้ามีระบบระเบียบ ในการ รับใช้ แอล หนึ่งข้อสี่ดีทั้งสองถ้าถูกต้องตามน้ำพระทัยและไม่ผิดเรื่องเพศ นี่คือเนื้อหาของพระวจนะ ทั้งหมด ในวันนี้ วันนี้ เราจะไม่ว่าเราเป็นโสดหรือว่าเราแต่งงานเรามีครอบครัวหรือว่าเราเป็นโสดครับเราจะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เราจะรักษาความบริสุทธิ์ ทั้งกายแล้วก็จิตใจเราจะมีระบบระเบียบในการรับใช้ทุกวันเวลาของเราอะแล้วก็เราจะถูกต้องตามน้ำพระทัยและไม่ผิดเรื่องเพศนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็ขอพระวจนะคำนี้ที่จะสำเร็จในชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าเราเป็นคนโสดหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วครับขอพระเจ้าอวยพรและขอมอบเวลาครับผม
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ โสดหรือแต่งงานดีดีทั้งสองแต่ไม่สองฝักสองฝ่าย แล้วให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ดีทั้งสองถ้าเราบริสุทธิ์ทั้งกายและใจดีทั้งสองถ้ามีระบบระเบียบในการรับใช้ ดีทั้งสองถ้าถูกต้องตามน้ำพระทัยและไม่ผิดเรื่องเพศขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่ตรัสกับเราที่สอนเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ฉลองรักที่มาแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล ในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าได้รับพระพรมาก มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะคะพี่น้องสมุดเฝ้าเดี่ยวครึ่งปีหลัง ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวามีแล้วนะคะพี่น้องในราคาเล่มละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทติดต่อได้ที่น้องนุ้ยวรังคนางนะคะพี่น้องท่านใดยังไม่มี รีบไปหาซื้อได้นะคะที่คริสตจักรเหนือเกล้า แล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ายครอบครัวหัวข้อประจำค่ายปีนี้คือบูธความเชื่อและเสริมกำลังใหม่ ในที่เชียงดาวกู๊ดวิวรีสอร์ทระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ห้องพักแบบ standard หนึ่งพัน บาท และห้อง วี ไอ พี ท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง สามวันสองคืนนะคะพี่น้องเหมาจ่าย อาหารแบบบุฟเฟ่หกมื้อ ขอบคุณพระเจ้าถ้าพี่น้องท่านใดพร้อมแล้วสามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่น้องหญิงกุลธิดานะคะ แล้วก็ฝากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเนาะ กลุ่มปลูกรุ่งอรุณที่จะมีพี่น้องเข้ามาร่วมกันนมัสการอธิษฐานในทุกๆเช้าห้าสิบท่านขึ้นไปและขออธิษฐานเผื่อการถือศีลอดอาหารในวันเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคมคือวันที่วันเสาร์ที่หกนะคะเริ่มเวลาสิบโมงถึงบ่ายสาม ที่จะมีพี่น้องเข้ามาร่วมอธิษฐานห้าสิบท่านขึ้นไป และวันพรุ่งนี้จะเป็น หัวข้ออธิษฐานแบบเจาะจงนะคะแล้วก็จะมีสองหัวข้อนี้ด้วยขอบคุณพระเจ้าเวลานี้จะขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรติในการ สรุป เฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล แล้วก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอมอบเวลาเลยค่ะ
ครับค่ายในครั้งนี้ถ้า ช่วงบ่ายมีเวลาเราอาจจะจัดกิจกรรมยอวาทีก็ได้นะ นะครับในหัวข้อโสดหรือแต่งงานดีครับยอวาทีไม่ใช่โต้วาทีนะครับก็จะทำให้เกิดความครื้นเครงแล้วก็มีสาระ นะครับก็ขอบคุณพี่น้อยนะครับที่ดูแลพระเจ้าจะอวยพร นะครับปปรัฐนะครับวันนี้แบ่งปันได้ชัดเจนมาก นะครับเราในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญ และสำคัญ double ก็คือการซื่อสัตย์ต่อพระคำของพระเจ้าอาเมนไหม การซื่อสัตย์ต่อพระคำของพระเจ้าก็คือการซื่อสัตย์ต่อพระเยซูนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับบริบทนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับเปาโลตอบปัญหาชาวโครินธ์ นะครับถึงสองประการก็คือความรับผิดชอบของแต่ละฝ่าย หนึ่งการแต่งงานสองเกี่ยวข้องกับการครองชีพ เวลามันมีการแต่งงานเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ในครอบครัว นะครับพูดถึงจุดยืน จุดยืนเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราไม่มีจุดยืนวันหนึ่งเราจะไม่มีที่ยืนในสังคม ภาษาพระคัมภีร์เรียกว่าสองฝักสองฝ่าย นะครับหญิงโสดก็สารวนอยู่กับงานของพระเจ้า หญิงที่แต่งงาน ก็สารวนอยู่กับโลกนี้คำว่าโลกนี้ก็คือทำให้ครอบครัวพอใจ นะครับนั่นหมายถึงว่าลำดับความสำคัญพระเจ้าสองครอบครัวสามงาน ไม่ได้หมายถึงว่ารับใช้พระเจ้าจนครอบครัวพัง นะครับลำดับความสำคัญก็คือพระเจ้าครอบครัวและงานงานก็คืองานที่เรา รับใช้ในคริสตจักรและงานที่เราทำในสังคมเป็นที่ถวายเกียรติต่อพระเจ้า นะครับสรุปก็คือ นะครับ ถ้าโสด ถ้าคิดจะเป็นโสดควรมีชีวิตที่บริสุทธิ์ นะครับซึ่งมันยากสมัยนี้มีโซเชียลมีเดียมันมีการล่อลวงมากเหลือเกิน นะครับแต่ถ้า คิดว่าจะแพ้การทดลอง และถูกล่อลวงควรแต่งงานเสียนี่คือการรักษาชีวิตอาเมนไหม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าที่พระคำของพระองค์ได้ทรงโปรดสอนเราอย่างมากมายเหลือเกินในการดำเนินชีวิตในความคิดในการปฏิบัติทั้งต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อการงานทั้งสิ้น และขอบคุณพระบิดาเจ้าที่เมื่อเราปฏิบัติถ้อยคำของพระองค์เหล่านี้เราจะเป็นคนที่ประเสริฐเหลือเกินในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานเหลือเกินในสายพระเนตรของพระเจ้าและเป็นความสว่างแก่สังคมคนทั้งหลายจะเห็นและอยากจะมีชีวิตเช่นเรา พระบิดาเจ้าผู้ทรงสุขอวยพรแก่ชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพประกันอวยพรอย่างทวีคูณและตลอดปีสองสี่นี้พี่น้องทั้งหลายจะรับพรพระพรของพระเจ้าจะติดตามพี่น้องจะตกมาสู่พี่น้องและครอบครัวและจบที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อห้าสิบเจ็ดกล่าวว่าพระเจ้าเป็นส่วนให้พระเจ้าเป็นส่วนในชีวิตของข้าพระองค์ และข้าพระองค์สัญญาจะปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่มีความสัตย์ซื่อในพระคำของพระเจ้าและพี่น้องจะรับพรอย่างทวีคูณในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะอวยขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงในการรับใช้และการทำงานตลอดทั้งวันนี้ค่ะ
อาเมน
อาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ